จากเขาข้างในมานะครับ ผมเดินตัดเยื้องมาทางด้านฝั่งขวา ผมเห็นแล้วครับมีเจดีย์อีกหนึ่งองค์น่าสนใจลองดูครับ องค์นี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ ๆ กัน
มาเห็นนี่ก็เป็นเจดีย์นะครับเอเจดีย์อีกอันหนึ่งนะครับ
ว่าเป็น
จะเห็นว่าเจดีย์นี้จะมีบ่อน้ำอยู่ข้างๆ ผมไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมของคน สมัยโบราณและด้านหน้านะครับ ก็จะมีแท่น แท่นที่เดินเข้ามาเห็นไหมฮะ เหมือนเดิมเลยครับ ปางนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวเราเข้าดูใกล้ๆปึ๊บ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 ขอไวหน่อยนะครับ ตอนนี้แบตจะหมด อุ้ยปางองค์นี้ก็ใหญ่นะ ใหญ่โตสวยแล้วก็รู้สึกว่าจะสมบูรณ์แบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ หินที่เรียงมาแต่ละก้อนเนี่ย ด้วยความพยายามของคนสมัยโบราณโบราณนี่ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ นี่เห็นไหมฮะบ่อน้ำโบราณที่คนโบราณสร้างขึ้นมาเมื่อ เป็นร้อยเป็นพันปีเห็นไหมฮะก็จะใช้หินแบบนี้นะครับ ที่มากันดินไม่ให้ถล่มลงมา